สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Spirit นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ แล้วก็ท่านไหนเนาะที่ต้องการสนับสนุนช่องนะคะ สามารถโดเนทได้เลยที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะEP เนี้ยมาในหัวข้อจักรวาลเนี่ย คิดว่าคุณน่ะเป็นตัวตึงด้านใดนะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 ค่ะ กองนี้นะคะ กองที่ 2 ค่ะ กองนี้ค่ะ ตรงกลางนี้เลยนะคะ กองที่ 3 ค่ะ กองนี้ค่ะ เลือกกองที่ชอบแล้วมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวกองที่ 1 นะคะ และท่านที่เลือกสร้อยข้อมือเส้นนี้มณีนาคา นะคะมณีนาคาพาราบูชา 999 บาท สมาธิ ความสงบร่มเย็น แล้วก็ปกป้องคุ้มครองจากศัตรูหมู่มารที่จะมาทำลายการบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะนั่นเองนะคะ ถ้าไหนสนใจทักข้อความมาได้ ที่นี่ต้องเสี่ยงทายเพื่อบูชาเนาะ เฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นถึงจะบูชาได้นะคะ ทีนี้มาฟังคำทำนายในกองนี้กันนะ จักรวาลเขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นตัวตึงในเรื่องอะไรในด้านอะไรนะคะ ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้ เป็นคนที่มีจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนในกองเนี้ยไม่โลภ นะ ไม่โลภ มีทัศนคติที่ดีนะคะ มองโลกในแง่บวก เป็นคนที่ไม่เครียดอะไรง่ายๆนะคะ ปล่อยวางได้เป็นอย่างดี นะ มีจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์อะคุณ นะคะ รวมถึงมีจิตใจเอื้อเฟื้อ อบอ้อมอารีรักครอบครัว มีความรับผิดชอบสูง นะคะ ใบต่อไปค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมซีโรราบนะคะ ให้กับความชั่ว ให้กับความมืดทั้งหลายทั้งปวงนะ เป็นผู้ชนะใจตนค่ะ นะ เป็นผู้ชนะใจตน นะคะ เนี่ยเห็นไหม รวมถึงมีสติ นะคะ มีสติ แล้วก็จากพลังงานเดทขึ้นมาใบนี้ นะคะ คนในกองเนี้ย คือมันมีอีกอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับเคยผ่านความเป็นความตายอะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะ ผู้โกงความตาย นะคะ เนี่ย ผู้โกงความตาย คุณฟ้ารู้สึกอะนะคะ คุณอาจจะผ่านความเป็นความตายมาแล้วอะนะ เหมือนแบบว่า ยมทูตจะกระชากวิญญาณของคุณแล้วอะ แต่ มันมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณกลับมา เคยมีไหมในกองเนี้ย โดนอะไรบางสิ่งบางอย่างมาไหม ที่แบบว่า อาจจะวิญญาณหลุดไปแล้วก็ได้นะ วิญญาณหลุดไปแล้วนะคะ หรือแบบ เข้าห้อง ICU ปั๊มหัวใจไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วมองเห็นร่างตัวเองมีไหม เนี่ยขึ้นมาใบเนี้ย ผู้โกงความตายอะนะคะ ผู้ที่ผ่านความเป็นความตายมาแล้วอะ นะ ใบต่อไปขึ้นมาเป็นใบนี้ ว้าว 9ถ้วย ฟ้าคิดถึงแมว9ชีวิตอะคุณ นะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยตัวตึงอย่างแท้ทรูอย่างแท้จริงเลยนะ รู้สึกว่าคุณน่ะแปลกๆนะ นะคะ เห็น9ถ้วยแต่พอเห็นพลังงาน energy อะ รู้สึกถึงคำว่าแมว9ชีวิต ใครฆ่าก็ไม่ตายอะ ดวงโคตรจะแข็งอะนะคะ นี่ 7ไม้เท้านะคะ ผู้ที่มีความเพียรพยายาม ถึกมาก กองนี้นะ โคตรจะถึกนะคะ เป็นตัวตึงในเรื่องของความถึกกันเลยทีเดียว เป็นคนที่มีความทนสูง มีขันติบารมีนะคะ แล้วก็จากพลังงานนะ เส้นสายของจิตวิญญาณของคนในกองเนี้ย พลังจิตวิญญาณของคนในกองเนี้ย เต็มไปด้วยความลับ เต็มไปด้วยความลึกลับ เนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ย 9เหรียญนะคะ คือเต็มไปด้วยความลึกลับ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังอะ ขุมพลังอะคุณ เนี่ย นะคะ ฟ้าเห็นจิตวิญญาณคุณเป็นแบบเนี้ย ภายนอกนะ เหมือนจะแบบเรียบๆ เหมือนจะแบบไม่มีอะไรนะ แต่ข้างในอะทรงพลัง ข้างในอะมีความสะพรึงอยู่ นะคะ ตัวตึงของแท้เลยนะ ในกองเนี้ย นี่ เห็นไหม คือคุณน่ะ อ่านใจคนได้ มองคนได้แบบทะลุปรุโปร่ง เห็นถึงเจตนาของคน แต่คุณทำเหมือนไม่รู้ คุณทำเหมือนไม่รู้ แล้วคุณจะดูว่าจะเล่นละครไปถึงเมื่อไหร่ นี่แหละตัวคุณนะคะ มีความสะพรึงมากอะ แล้วก็บางคนมีเทพแห่งความตายคุ้มครองนะ นะคะ มีเทพแห่งความตายคุ้มครอง ขึ้นมาเป็นใบนี้ อะไรก็เอาคุณไม่ลงอะ เอาตรงนะ ถึก ถึกอย่างที่สุด ถึกอย่างยิ่งยวดในจักรวาลนี้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำด่าอะไรต่างๆนานา ใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆนานา เอาคุณไม่ลงนะคะ คือคุณน่ะมีภูมิต้านทานในเรื่องของจิตใจอะสูงมาก นะคะ บางสิ่งบางอย่าง โอ้โฮ คือมันเป็นเรื่องที่หนักมากๆ แต่คุณก็ผ่านมาได้ แบบชิลๆ อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณน่ะมีพลังอยู่ภายในจิตวิญญาณ เนี่ย สิ่งที่ฟ้าเห็นน่ะ เมื่อกี้ เนี่ยคุณ เนี่ย ฟ้าเห็นจิตวิญญาณคุณเป็นแบบนี้เลย นะคะ ภายนอกเรียบๆ แต่ข้างในอะสะพรึงมากนะคะ คุณทรงพลังนะจิตวิญญาณ คุณโคตรจะทรงพลังเลยนะ แล้วโคตรจะถึกเลย ถึกในเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณ ดวงแข็งที่สุด นะคะ อะไรก็เอาคุณลงยากอะจริงๆนะ อันนี้คือ energy พลังงานของคุณนะคะ ผู้โกงความตาย ผู้ที่ถึกทนมาก นะคะ คนที่มีจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ นะ แล้วตรงนะ จิตวิญญาณของคุณเนี่ย คือมันมีความ หนักแน่นเนาะ มีความเข้มข้นอะ คุณจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็จะไม่คบคนที่โกหกหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย นะ คุณจะห่างคนพวกนี้เลย เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าครั้งแรกอะใส่หน้ากากเข้าหาไม่จริงใจอะ คนประเภทนี้ไม่น่าคบละ อยู่ใกล้ก็อันตราย อยู่ใกล้ไม่ได้รู้สึกปลอดภัยอะไรเลย นะคะ นี่คือคุณค่ะ ตัวตึงในเรื่องของการโกงความตาย ตัวตึงในเรื่องของความถึกอดทน ตัวตึงในเรื่องของการอ่านใจคน นะคะ แล้วก็มีจิตวิญญาณที่ทรงพลัง นะคะ มีจิตวิญญาณที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์มีความชัดเจน ค่ะ สำหรับในกองนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวกองที่2นะคะ และท่านที่เลือกมณีนาคาเส้นนี้ค่ะ พาราบูชา 999 บาท เสริมเรื่องของอะไรนะคะ เสริมในเรื่องของสมาธิความสงบนะคะ รวมถึงปกป้องคุ้มครองจาก ศัตรูหมู่มารเนาะที่จะมาทำลายนะคะ คิดจะทำลายในเรื่องของการบำเพ็ญตบะบารมีนั่นเอง ท่านไหนสนใจทักมาขอเสี่ยงทายเพื่อบูชาได้นะคะ ที่เนี่ยต้องเสี่ยงทายเพื่อบูชาเนาะ เพื่อนะคะหาคนที่มีบุญสัมพันธ์ กับสร้อยนะคะกำไลเส้นนั้นนะคะท่านคนนะทีนี้มาฟังคำทำนายในกองนี้กัน จักรวาลเนาะ คิดว่าคุณเนี่ยเป็นตัวตึงในเรื่องอะไรในด้านอะไรนะคะ ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้ นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียเจิดจรัสนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี สมองไวปูดปาดปูดปาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระ นะ รักอิสระนะคะ ตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีความอินดี้ นะคะ บางคนอาจจะ fierce นะ บางท่านอาจจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูง หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะคะ หรือพูดจาหรือทำอะไรต่างๆนานาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง ฟ้ารู้สึกถึงพลังงานความอิสระ รู้สึกถึงพลังงานของความอินดี้ นะคะ รู้สึกพลังงานแบบ เดี๋ยวก็ขี้เกียจแล้วก็ขยันอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะ สักครู่นะคะ ไพ่ตกแป๊บหนึ่งนะทุกท่านคนนะ ใบต่อไปค่ะทุกท่าน ขึ้นมาเป็น ใบนี้ค่ะ คุณน่ะเป็นคนที่เห็นในบางสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น นะคะ ตัวคุณเป็นคนแปลก ถ้าเรื่องของความเป็นตัวตึงคนในกองนี้นะ คือความแปลก มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เห็นปัญหาในสิ่งที่คนทั่วไปเขายังมองไม่เห็นปัญหาเลย คุณเห็นแล้วอะ นะคะ ผู้มองเห็นอนาคตเหรอ ผู้มองเห็นอนาคตหรือเปล่าในกองนี้ นะคะ ใบต่อไปค่ะ นั่นไง ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลย ผู้บำเพ็ญเพียร บำเพ็ญตบะบารมี ผู้มีศีลมีธรรม นะคะ ผู้ศึกษาธรรม ผู้ที่อยู่ในกระแสแห่งการตื่นรู้ ว้าว แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไพ่ใบเนี้ย ฟ้ารู้สึกถึงพลังบางสิ่งที่คุ้มครองคุณ นะคะ คุ้มครองคุณจากสิ่งที่ไม่ดี คุ้มครองคุณจากความชั่วร้ายทั้งปวง เนี่ย แล้วคุณน่ะเป็นคนที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ นะคะ บางท่านบางคนนะ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมนุษย์อาจจะไม่เห็นในคุณความดีของคุณ แต่คุณเห็นอาภรณ์ที่ใส่ไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ เป็นแบ็คให้กับตัวคุณอยู่นะคะ นะ ในกองนี้ฟ้าว่ามีเซนส์ ในกองนี้ฟ้าว่ามีเซนส์ นะคะ ใบต่อไปค่ะ เนี่ยคุณ The Star โห เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมากๆ เนี่ยเห็นไหม คุณน่ะเป็นคนที่มองการไกลมากอะ คนอื่นมอง1คุณมองไป10แล้วค่ะ คนอื่นกำลังหมกมุ่นทางโลกเลย คุณมองไปหลังความตายละ คือมองข้ามช็อตไปเยอะมากอะ แสดงว่าคนในกองเนี่ยสมองไวมาก สมองดีมาก นะคะ แล้วก็เป็นนักวางแผน นะเนี่ย เขากำลังวางแผนทางโลกอยู่เลย คุณนู่น วางแผนหลังความตายไปแล้ว นะ เขาวางแผนกับตรงนี้ คุณมองเห็นนู่น ไปไกลละ ไปดาวอังคารละ เนี่ยคือคุณ นะคะ เป็นคนที่จิตใจแบบดีมาก ชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นอกเห็นใจบุคคลอื่น นะคะ มอง โอ้โห ข้ามช็อตไปเยอะมากอะนะคะ คนอื่น พูดเรื่องของความทุกข์ คุณไปนู่น หลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย คือหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง คุณมองขนาดนี้เลยนะ คนในกองเนี้ยฟ้ารู้สึกถึงกระแสแห่งการตื่นรู้อย่างแท้จริงอะ แล้วคุณก็มีเป้าหมายเรื่องนี้ด้วย นะคะ ยิ่งเห็นทุกข์เท่าไหร่ คุณยิ่งอยากหลุดจากการเวียนว่ายตายเกิดมากขึ้นเท่านั้น คุณเบื่อ เบื่อที่จะวน วนซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า นะคะ เบื่อที่จะตายละ นะคะ อ่ะ ใบต่อไป เนี่ย เห็นไหม โอ้โห คุณนี่สุดจัดเลยอะนะคะ คือคุณเป็นคนที่แบบ พลังงานของคุณนะ ออกแนวแบบว่า มันดูเรียบๆนะ แต่มันทรงพลังอะคุณ คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณน่ะสูงสุดมันคืออะไร นะคะ แล้วคุณน่ะ เฮ้ย ฟ้ารู้สึกว่าคนในกองเนี้ย อยู่ในกระแสแห่งการตื่นรู้อะ อย่างแท้ทรู อย่างแท้จริงเลยอะ คุณไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนที่ใดก็ตามนะ คนอย่างคุณน่ะ บอกตามตรงว่าไม่อดตาย จริง ไม่อดตาย นะคะ ท้ายสุดแล้วอะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ จะคอยช่วยเหลือคุณ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม คือเมื่อคนดีอะ มีศีลมีธรรมได้รับความเดือดร้อนอะ บัลลังก์ที่นั่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะร้อนอะ คือฟ้าเห็นแบบนี้ ฟ้ารู้สึกแบบนี้เลยคุณ รู้สึกแบบนี้เลย คนในกองเนี้ยตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แล้วใครใดๆก็ตามอะ ที่คิดจะทำร้ายคุณ โอ้โห เขาบอกเลยนะว่าแบบ มีโอกาสตกนรกหมกไหม้อะ จริงๆ เพราะคุณน่ะเป็นผู้ที่เข้าสู่กระแสแห่งการตื่นรู้อย่างแท้ทรูอย่างแท้จริง นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับคุณผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะ ผ่านอะไรมาแบบเยอะมากๆ แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถที่จะทำให้ตัวคุณกระทำความชั่วได้ ยิ่งคุณเจอสถานการณ์บีบคั้น คุณยิ่งเข้มแข็งแข็งแกร่ง และยิ่งรู้ว่า เป้าหมายของคุณคืออะไร มันยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอะคุณ เป็นแบบนั้นเลยอะ โห เข้าสู่กระแสนิพพานเลยคุณ ในกองเนี้ยจริงๆ นะคะ ถ้าพูดถึง คนในกองเนี้ย ฟ้าว่านะ คุณเป็นตัวตึงในเรื่องของความดีนะคะ ความบริสุทธิ์ ผู้บำเพ็ญเพียร ผู้ที่เข้าสู่กระแสแห่งการตื่นรู้อย่างแท้ทรูอย่างแท้จริง ผู้มีสติปัญญา ผู้มองการไกล ไกลมากคุณ นะคะ คนอื่นแบบเห็นความทุกข์ตรงเนี้ยคุณ ถ้าไม่เกิดก็คือจบ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็คือจบ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นตัวตึงในเรื่องของ บททดสอบแห่งจักรวาลด้วย คุณผ่านมาหมดเลย นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างไม่สามารถสั่นคลอนเป้าหมายและความดีของคุณได้ นะคะ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักจักรวาล ใครที่ทำไม่ดีกับคุณนะ โอ้โห กรรมตามสนั่นปั่นปื้นจริงๆ ในกองเนี้ย นะคะ สำหรับในกองนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวกองที่3นะคะ และท่านที่เลือกสร้อยข้อมือเส้นนี้มณีนาคาค่ะ พาราบูชา 999 บาท เสริมในเรื่องของสมาธิความสงบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ และนะคะปกป้องคุ้มครองจากศัตรูหมู่มารผู้ที่จะมาทำลายในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะบารมีนะคะปกป้องคุ้มครองจากคนชั่วคนที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะคะทุกคนนะถ้าไหนสนใจทักมาขอเสี่ยงทายเพื่อบูชาได้นะคะที่นี่ก็คือต้องเสี่ยงทายเพื่อบูชาเนาะผู้ที่หินเลือกพลังงานเลือกนะคะเท่านั้นถึงจะบูชาได้จะเป็นแบบนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะในกองนี้ว่าจักรวาลนะจักรวาลเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นตัวตึงในเรื่องอะไรในด้านใดนะคะใบแรกค่ะขึ้นมาเป็นใบนี้โหด โหดมากเป็นคนโหดเป็นคนแบบ ดุอะบางคนน่ะ นะคะโหดดุแล้วก็เป็นคนที่ มีความบ้าๆบอๆนะคะมีความแปลกความคิดแปลกความคิดไม่เหมือนคนอื่น กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาและมีความบ้าบิ่นในตัวพอสมควรมากหลายท่านหลายคนมีความเป็นนักรบมีความเป็นนักสู้สูงสู้กับชีวิตบ้างสู้กับคนอื่นบ้างบางท่านบางคนก็คือเป็นคนที่ เรื่องฝีปากอะนะคะอาจจะเป็นแชมป์ได้เลยนะบางคนน่ะ นะคะแชมป์อะ <chuckles> ใบต่อไปค่ะนี่ไงเห็นไหม เนี่ย อัศวินถือถ้วยนะคะเป็นคนที่อ่านใจคนได้แบบดีมากๆนะคะแล้วก็ไม่ชอบคนตอแหลอะบางคนน่ะหน้าไปก่อนละ หน้าไปก่อนเลยเก็บสีหน้าไม่ค่อยอยู่ เวลาเห็นคนตอแหลอะไรเก็บสีหน้าไม่อยู่นะคะ ตึงอะตึงสุดอะตึงกับคนอะนะคะตึงกับผีด้วยผีมาทำร้ายในฝันนะวิ่งไล่เตะผีอะไรแบบเนี้ย นะคะนะมันมีความเป็นนักสู้ในตัวสูงจริงๆในกองนี้นะไม่ต้องถึงมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละนะคะปกติคุณก็สู้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้วในกองนี้นะเป็นคนตลก เป็นคนตลกไม่ค่อยอะไรมาก นะคะไม่ค่อยอะไรมากนะมีความลึกซึ้งในแบบฉบับของคุณนะแล้วก็หาเงินเก่งมากนะคะคนในกองนี้ ไปทำเกี่ยวกับคำพูดคำจาการพูดเป็นเกี่ยวกับ Content Creator อะไรแบบนี้ก็ได้นะในช่องแดงในช่องดำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชอบพัฒนาชอบความตื่นเต้นชอบความเร้าใจนะคะบางคนน่ะพูดเก่งมีวาทศิลป์น่ะบางคนอาจจะไม่ได้พูดหวานนะแต่พูดตรงอะมันทัดใจ ประมาณนั้นนะคะใบต่อไปค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้รวมถึงคุณจะไม่เสียเวลาให้กับคนที่ไม่เห็นค่าในตัวคุณค่ะ นะคะ คนที่ไม่เห็นค่า คนที่แบบใส่หน้ากากเข้ามา ฉันไม่เสียเวลากับคนพวกนี้ ไปไกลๆ ชิวๆนะคะ และอย่าหวังว่าจะใส่หน้ากากมาแบบ 3-4 ชั้น อะไรใดๆแบบนี้ฉันดูออก ฉันดูออกตั้งแต่เห็นตัวคุณแล้ว อะไรแบบเนี้ย นะคะ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว ไม่ต้องใส่หรอกหน้ากากอะ ไร้ความหมายนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามองคนได้ทะลุปรุโปร่ง ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ จะเก็บพลังงานนะไว้ใช้กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะ คนที่ดีเท่านั้นนะ มี safe zone นะ อย่าว่าไปนะคะ The Moon เห็นไหม เป็นพลังงานที่แปลกประหลาดมากๆนะคะ คุณอาจจะฉีกนะ ฉีกภาพไปเลยอะ ภาพที่แบบว่า เฮ้ย คนดีมันต้องเรียบร้อยนะ คนดีมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ไม่ค่ะ เจอก็ปะทะไปเลยค่ะ <chuckles> เจอก็ปะทะไปเลย ทำไมต้องทนน่ะ ทำไมต้องทนกับคนชั่วๆแบบนั้นน่ะ แต่คุณจะไม่ใช่คนแบบหยาบอะไรนะ ก็คือพูดตรงๆอะ จะเน้นพูดตรงมากกว่า จะเน้นพูดตรงอะไรใดมากกว่า นะคะ แล้วก็เป็นคนมีเหตุมีผลนะ ปะทะแบบมีเหตุมีผล ปะทะแบบมีความรู้นะคะ ปะทะแบบนักปราชญ์อะคุณ จะไม่ใช่แบบว่าด่าทะลุปุ๊ปังด่าไปเรื่อย ไม่ใช่ เป็นคนตรง เป็นคนดุ นะคะ ทรงพลังเต็มไปด้วยความรู้ค่ะ เนี่ยคือคุณ นะคะ สงบทำไม สงบเสงี่ยมเรียบร้อยทำไม นะคะ ในเมื่อกล้าที่จะโยนหินมา ก็โดนขีปนาวุธไปก็แล้วกัน <chuckles> ตึงที่สุด นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ นี่เห็นไหม ก็ฉันมันเป็นนักสู้อ่ะ มาดิ ฉันเป็นนักสู้อ่ะ นะคะ ฉันปกป้องตัวเองอ่ะ นะ ใครที่แบบล้ำเข้ามานะคะ ใครที่กล้าด่าฉัน ก็ต้องแบบรับให้ได้นะ ที่ฉันจะโต้ตอบอ่ะ มันเป็นประมาณนี้คุณ โอ้ย สุดจัด นะคะ สุดจัดประหลัดบอก อย่าได้คิดมาทำร้ายฉันนะ ฉันสู้กลับนะ ฉันไม่ยอมนะ อย่ามาทำร้ายฉัน นะคะ ว้าว <chuckles> เป็นนักปกป้องอะคุณ <chuckles> นะคะ เกิดมาเพื่อแบบปกป้องคนอื่น เกิดมาเพื่อเป็นนักรบนะคะ บางท่านอาจจะเป็นอัยการก็ได้นะ เป็นทนายความอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้พิทักษ์ความถูกต้อง นะคะ ใบต่อไปค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้นะคะ ฉันใช้พลังของฉันปกป้องนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพื่อคนดีค่ะ ประมาณนั้น และปกป้องตัวของฉันเอง ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายฉัน และฉันนะคะ ไม่อนุญาตให้คนชั่วเข้ามาในชีวิตของฉันค่ะ ฉันไม่อยากเปลืองแรงค่ะ สุดจัด นะคะ Energy แบบแซ่บมาก Energy แบบสะใจมากในกองนี้นะคะ ใบต่อไปค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้ นะคะ ว้าว คุณน่ะเป็นคนจริงใจจริง เป็นคนจริงใจนะคะ แล้วคุณภาคภูมิใจในทุกเม็ดเงินที่คุณได้มา คุณไม่ได้หลอกลวงคนอื่น คุณเอามาด้วยความสามารถ นะคะ คุณเป็นคนที่ รักในศักดิ์ศรีนะ จะไม่ยอมทำชั่วเพื่อเงินค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าเอามาแล้วมันระแวงอะ เอามาแล้วมันไม่ได้มีความภาคภูมิใจอะไรในตัวเองอะ รู้สึกแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย จะเอามาทำไมอะนะคะ ก่อร่างสร้างตัวมาจากความสามารถนะคะ มาด้วยแบบวิธีใสๆจะดีกว่าไหม ความถูกต้อง ความแบบบริสุทธิ์จะดีกว่าไหม อะไรแบบเนี้ย จะเป็นแบบนั้นน่ะ ว้าว สุดยอดมากนะคะ ใบต่อไปค่ะ ขึ้นมาเป็นใบนี้ พร้อมจะทลายทุกความชั่วค่ะ อยู่ข้างความถูกต้อง ใครไม่ดีออกไป นะคะ เอาตรงนะ บางคนแบบ <chuckles> คือความคิดของคุณแรงกว่าฟ้านะ จริงๆ นะคะ พูดได้ไหม ใครไม่ดีไสหัวออกไปค่ะ <chuckles> เบอร์นั้นเลยนะคะ อย่ามายุ่งกับฉัน นะคะ ต่างคนต่างอยู่ อย่ามายุ่งกับฉัน แต่ถ้ามายุ่งเมื่อไหร่ก็รอรับได้เลยว่าจะโดนอะไร อะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นประมาณนี้ เป็นคนที่มีไหวพริบดีมากคุณ เป็นแม่ค้าก็ดีนะ แม่คงแม่ค้าอะไรแบบเนี้ยก็ดีนะคะ รุ่งนะ คนในกองเนี้ยรุ่ง นะคะ เป็นแบบ เกี่ยวกับทนายความ อัยการ อะไรแบบเนี้ย คุณน่ะรักความยุติธรรม นะคะ รักความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผล มีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรม อันนี้คือคุณ ถ้าพูดถึงนะ คุณเป็นตัวตึงในเรื่องของอะไร ความแซ่บ จริง ความแซ่บเนี่ยต้องยกให้คุณเลย นะคะ แล้วคนในกองนี้ผ่านอะไรมาเยอะ ลองมาแบบแทบทุกอย่างอะในโลกมนุษย์เนี่ย <chuckles> สายใช้ชีวิตนะ สายใช้ชีวิต สายแซ่บจริงๆ นะคะ สายแบบว่าไม่ยอมศิโรราบให้กับความมืดความชั่วใดๆทั้งปวงอะไรแบบเนี้ย ไม่เอาเปรียบใคร แต่อย่ามาเอาเปรียบนะ โดนนะ นะคะ ไม่ทำร้ายใครก่อนนะ ถ้าขว้างหินมาก็เตรียมเลยนะ ประมาณนั้น สู้คนมาก สู้ชีวิตมาก นะคะ เป็นคนที่ เรื่องของการสู้ชีวิตต้องยกให้คนนี้จริงๆนะ ไฟคุณไม่มอดดับโดยง่ายอะคุณ เจอปัญหาอะไรก็บ่ยั่นมาสิ ไม่ยั่นค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย นะ ตัวตึงในเรื่องของการสู้ชีวิต ตัวตึงในเรื่องของการสู้คนนะคะ สู้ผี สู้ทุกอย่าง ใครมาทำลายสู้หมดนะคะ แล้วก็เป็นตัวตึงในเรื่องของความแบบเที่ยงตรง ความยุติธรรม ความมีเหตุมีผล และพลังงานของคุณนะคะ มาเพื่อปกป้องคนอื่น ในกองเนี้ย มาเพื่อเป็นผู้พิทักษ์นะคะ สำหรับในกองนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ